พระเจ้าลงโทษ
มีพระไหมครับ แถวนี้มีพระไหม
ถ้ามีแต่ไม้กางเขนนะ
เป็นเจ้าบ่าวแล้วก็ยังเป็น organize
แม่นครับถ้าหัวโล้นต้องเป็นพระครับ
เห็นไหมบาทหลวงก็หัวโล้นได้เหมือนกัน
โอเคนายคืออะไร
เฉยเลย
น่าสีทั้งง
ก่อนหน้าใส่ของหน้าต้องกัน
โอ้นางขึ้นได้แล้วนี่มาตัวยังใหญ่เว้ย
ตัวใหญ่ชะมัดเลย ม้าเดือนนี้หรือเปล่า น่าจะใช่
ม้าของอายุก็ตัวใหม่
จริงหรือ
ไหนครับมาแบบไหนครับผมอยากเห็นหน่อยนะ
นี่ม้าใหม่
อู้โอ้ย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 มันดูแท้อุ้ยชนผมนี่นะ
มันไม่ใช่ของอายุ
เอาเลยครับไม่แม่นนี่
นี่ของลูกข้าอยู่ตัวนึงน่ะ
ไหนครับตัวไหนครับ
นี่
อู้ตัวนี้นี่อู้ตัวน้อยแท้อู้
ตัวน้อยแท้
ตัวน้อย
ผมว่ามันน้อยไปได้เนี่ยมันจะไปไหนได้นี่ตัวน้อยสำเนีย
ได้ไหมมันซ่อนได้ไหม
เออตัวทีบโอ้โห
ถ้าท่านพูดให้มันน่ะ
โอ้ไม่พูดละ
สอนได้สินะขอรับ
เออใจเย็นครับลูกพี่โอ้ยอย่าทำเล็กหน่อยครับเดี๋ยวรถไฟเหยียบ
พิธี
ไม่ขาดแล้ว
เผื่ออยากมีนมมีปลาอะไรขายหน่อย
ทำไมมองไกลๆเหมือนกางเกงขาดเลยคะ
กางเกงใครครับ
กางเกงท่านนั่นแหละ